เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็เป็นเมืองแห่งพญามังกร แถมยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 แค่นี้ก็เข้ามา ทักทายกัน เข้ามาพูดคุยกัน เข้ามาทำความรู้จักกัน เข้ามาสนทนากัน แบบยาวๆทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับก็วันนี้ ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่เข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ ต้องบอกว่า ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับ ท่าน ใหม่ๆนะครับ ท่านใหม่ๆทุกๆท่านนะหรือว่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือว่าท่านใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางช่องทาง YouTube ของผม นะก็ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมกันแล้วครับ เมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่านะครับนะในแต่ละวิดีโอนะครับนะตรงไหนมันเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะ ก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะเพื่อมาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะมาร่วมกันทำการเผยแพร่ว่ากันง่ายนะ เพื่อให้ เรียกว่า เพื่อนๆและก็ญาติพี่น้องของเรานะครับนะที่ ท่านกำลังเข้ามาเขาเรียกว่าสนอกสนใจนะใน เส้นทางของเครื่องรางนะครับหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็อย่างที่ได้ทราบไปนะครับต้องบอกว่าท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรือว่ามีดหมอนะ โดยเฉพาะมีดหมอก็ต้องบอกว่า เป็นที่ทราบกันดีในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพนะครับนะ ที่ ใครหรือว่าคนไหนที่เคยนำนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมไปใช้ก็พอจะทราบกันดีแล้วละว่า ในเรื่องของ พุทธคุณและอานุภาพนะครับก็คือมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ก็คือผมเองก็ไม่อยากที่จะไปพูดนะครับไม่อยากที่ต้องไปอวดโอ้โฆษณานะครับนะก็เป็นอันว่า หากท่านไหนฟังแล้วนะครับอยากจะสอบถามเขาเรียกว่าส่วนตัวหรือเรียกว่าเป็นสอบถามหลังไมค์นะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะ add ไลน์นะครับเป็น ID ไลน์ของผมท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 นะแค่นี้เองนะ อยากจะดูภาพนะครับนะ หรือท่านไหนอยากจะเข้ามาแชร์นะครับมีเรื่องเล่านะครับนะเมื่อใช้ เกี่ยวกับเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมไปแล้วนะครับก็ อยากจะแชร์เรื่องอะไรต่างๆที่ได้เคยไปพบไปเจอมาก็สามารถที่จะ add ไลน์นะครับนะหรือว่าเป็นเบอร์ของผมที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละแต่ถ้า add ไลน์ก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 แค่นี้นะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะก็ ง่ายๆนะครับง่ายๆนะ หรือไม่ก็ให้โทรมานะครับนะเบอร์ที่เบอร์ 086 นะ3291496เนี่ยก็เป็นเบอร์ที่ผมใช้ ไลน์อยู่แล้วนะครับเบอร์นี้ก็สามารถที่จะมีเบอร์เดียวนะครับมีเบอร์เดียวโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ เอาล่ะนะครับในการเข้ามาเยี่ยมชมนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอก็ยังไงก็นะครับนะการศึกษาเรียนรู้ก็ ให้คัดเลือกนะครับนะให้คัดเลือกนะตามที่ เขาเรียกว่า คัดเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปนะครับนะ อย่างที่ผมได้กล่าวก็คือเอาไว้ตอนขึ้นต้นนะตอนขึ้นต้นเป็น บทกลอนนะครับเป็นข้อคิดนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอก็เน้นในเรื่องของ ให้ท่านมาเยี่ยมชมนะครับนะไม่ได้มาสอนกันนะแต่ผมเองก็ อยากจะมาพูดมาบอกมาเล่ามาแชร์ก็เท่านั้นเองนะ สิ่งที่จะบอกและชี้แนะท่านได้ดีที่สุดก็คงไม่ใช่คนพูดนะครับก็คือไม่ใช่ผมว่ากันง่ายนะครับนะน่าจะเป็น สิ่งที่อยู่บนหน้าจอนะครับนะทุกชิ้นนะ มีดทุกเล่มนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามไม้นะครับ ฝักไม้หรือเป็นมีดด้ามงาฝักงานะที่วางไว้ นะครับในแต่ละคลิปในโตรส่วนใหญ่ผมก็จะมาวางให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมไปด้วยนะครับว่า แต่วันนี้นะครับวันนี้จะได้นำเอาเป็นมีดด้ามงานะฝักไม้ นะครับนะเล่มนี้นะครับเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนนะเป็นศิลปะช่างสอนนะครับจะมาให้ท่านได้ชมที่สำคัญก็จะเป็น มีดหน้าเกี้ยวนะครับนะที่มีความยาวของใบก็ ใบอยู่ที่5นิ้วนะครับรวมนับฝักก็อยู่ที่9นิ้วเป๊ะพอดีเลยประมาณนี้นะโอเคนะครับพอพูดถึงแล้วก็จะ นำนะครับนะจะได้นำเอามาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนี่นะครับนะเป็นเล่มนี้นะครับเป็นเล่มนี้นะนี่นะ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะ ซูมนะครับนะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ เป็นด้ามไม้นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้แต่แม้นี่จะรัดด้วยหวายนะ หวายก็จะเป็น เขาเรียกว่า วัสดุที่เป็น เขาเรียกเป็นสามารถที่จะล้างอาถรรพ์ได้เช่นเดียวกันนะเป็นวัตถุที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ ก็คือ ได้นำมาทำเป็นรัด ฝักเอาไว้นะครับถือว่าเป็นแหม หาได้ยากเลยทีเดียวนะ นี่มาให้ท่านได้ดูนะครับ นะแล้วก็นะ ส่วนไม้นะครับส่วนไม้นี่ก็ ดูแล้วจะเป็นไม้มะขามนะ คนสมัยก่อนก็จะนิยมนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดที่ยุคกลางแต่ว่าช่วงคาบเกี่ยวช่วงรอยต่อของ มีดยุคต้นนะครับนะ ก็ฝักเนี่ยจะทำด้วยไม้มะขามนะคนในยุคนั้นจะนิยมไม้มะขามมั่งไม้คูนมั่งนะ นะครับนะก็ไม้อะไรที่เป็นมงคลว่ากันง่ายนะก็ท่านจะ เอามาใช้นะครับนะ ดูแล้วจะเป็นไม้มะขามหรือจะเป็นไม้คูนนี่แหละนะครับในนี้นะมี2อย่างมี2อย่างที่เขานิยมใช้กันจริงๆในยุคนั้นนะ นะครับที่สำคัญนะจะเป็นหวายนะครับหวายเก่าหวายแก่นะ นี่ครับนะ ก็ผมเองก็จะไม่บอกว่านะดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะท่านก็ลองพิจารณาลอง นะด้วยตัวเรียกว่าสายตาด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านดูนะ เมื่อดูแล้วนะครับเมื่อชมแล้วนะ ก็ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 นะ โทรเข้ามาคุยกันนะครับโทรเข้ามาคุยกันนะ อยากเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะเบอร์ที่โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 นะ ในทุกๆคำถามนะครับมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนนะ ยกเว้นนะครับยกเว้นนะยกเว้นคำถามเดียวและก็คำตอบเดียวนะครับก็ ขออนุญาตนะครับก็จะไม่ตอบนะก็คือในเรื่องของเกแท้นะครับนะก็จะไม่ตอบนี่นะ นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันจะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับก็ขออนุญาตนะก็ได้เรียนเอาไว้ในแทบจะทุกคลิปก็ว่าได้นะครับผมพยายามตอกย้ำซ้ำเติมในเรื่องเดิมๆนี่แหละนะ นะครับนะ ท่านก็ลองเข้าไปศึกษาลองเข้ามา คลิกดูนะครับนะในแต่ละคลิปในวิดีโอก็ล้วนแต่ว่าเป็น เรื่องราวนะครับนะก็คือ ตอกย้ำซ้ำเติมให้กัน พวกเราเข้าใจนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ครับก็ผมพยายามซูมให้ท่านได้เห็นนะครับเนื้อไม้ นะความเก่าของหวายก็ดีความเก่าของ ไม้ก็ดีนะครับนะ ตามที่ท่านได้เห็นนี่แหละนะครับผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ สิ่งที่จะบอกนะครับนะและก็ชี้แนะท่านได้ดีที่สุดก็คือ สิ่งที่อยู่ตรงหน้ากล้องขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นหวายนะครับนะวัสดุทุกชิ้น นะครับก็ถือว่า ธรรมชาติจะบอกนะครับนะทุกท่านนะด้วยธรรมชาติดีกว่านะ เขาบอกว่าธรรมชาตินี่จะไม่เคยโกหกใครนะคนต่างหากนะครับว่าจะมาโกหกกันประมาณนี้นะ นะครับเอาละก็นะครับนะแป๊บเดียวปาเข้าไปตั้ง10กว่านาทีนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของใบมีดเล่มนี้นะครับนะใบมีดเล่มนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็ เป็นคราบไคลนะครับนะเป็น เหมือนกับสนิมนะครับแต่เป็นสนิมที่ผุดออกมาจากภายในนะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็ล้วนแต่ว่านะครับหน้ามีดเล่มนี้ก็จะมีส่วนผสมในเรื่องของมวลสารนะค่อนข้างที่จะมากนะค่อนข้างที่จะมากนะครับ พอผ่านการเวลานะผมเก็บไว้เนี่ยนะครับเล่มนี้ก็หลายสิบปีนะ นะครับนะพอผ่านการเวลายิ่งนานยิ่งนะครับนะมวลสารต่างๆเหล่านี้นะครับนะ ก็ผุดโผล่ออกมานะ ยิ่งนานนะครับก็เป็นที่แปลกนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะครับเป็นดอกพิกุลนะผมให้ เขาเรียกว่านะครับครูบาอาจารย์นะครับนะก็คือหลายท่านดูนี่ก็ นะ เขาบอกว่ามันเป็นดอกพิกุลที่เกิดขึ้นจากมวลสารนะ เกิดขึ้นจากมวลสารอันนี้ก็ นะครับตอน ได้มาใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าปล่อยนะครับยิ่งเก็บนะครับนะอันนี้ผมเก็บไว้ที่เซฟอย่างดีเลยนะครับนะเป็นมีดที่ รวบรวมแล้วก็ได้สะสมนะครับนะเอาไว้ เป็นพิเศษเลยสำหรับมีดเล่มนี้นะ นะครับนะเป็นมีดนะครับนะเป็นมีดเป็นนาคเกี้ยวนะเป็นมีดนาคเกี้ยวนะครับนะเฉพาะใบเนี่ยก็ เล่มนี้ก็อยู่ที่5นิ้วนะครับนะรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 9 นิ้วเป๊ะเลยนะครับ9 นิ้วเป๊ะเป๊ะเลยนะที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นงาที่ นะครับนะบางคนก็บอกว่ามันเป็นงาอ่อนนะครับนะจริงๆงาก็นะครับถ้าอายุมากนะผ่านกาลเวลามาเยอะๆนี่งาก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ เรียกว่าเปลี่ยนสีไปตามกาลเวลานะที่สำคัญนั้น นะครับก็เป็นจุดสำคัญที่คนจะสัมผัสอยู่ตลอดเวลานะครับก็เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยนะ กินก็ นะไม่เหมือนกันนะบางคนกินหวานบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินมันบางคนกินเค็มประมาณนี้นะเพราะนั้นเหงื่อของคนก็จะมีการเขาเรียกว่ามีเปรี้ยว หวานมันเค็มนะ นะครับนะมีเปรี้ยวหวานมันเค็มนะทั้งหมดนะครับ ก็ เวลาถูกสัมผัสนะครับที่สำคัญนะครับก็ท่านจะเห็นรอยลั่นนะ แต่ว่า ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มีส่วนเสียหายอะไรนะครับนะเพราะว่าท่านจะเห็นได้ว่าในข้างในนะครับนะ ในข้างในนี่ก็จะเป็น ตันตึกเลยนะ นี่นะครับนะเพียงแต่ว่าตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่ากาลเวลานะครับนะผ่านกาลเวลาก็จะมีรอย นะ ร่อนรอยลั่นไปนิดหนึ่งว่ากันง่ายนะครับอันนี้เขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับถ้าคนมองเป็นเนี่ยก็จะเห็นธรรมชาตินะเห็นความเก่าเห็นความเป็นธรรมชาตินะครับมันเกิดขึ้นตามกาลเวลานะ อาจจะให้มันเหมือนเดิมนะครับนะมันก็คงไม่เหมือนหรอกเพราะของเราสร้างขึ้นมาเพื่อใช้นะ การใช้นะครับนะที่สำคัญก็คือมีดอย่างนี้ก็จะผ่านหลายมือมานะ เพราะเป็นมีดหลายยุคหลายสมัยแล้วว่ากันง่ายนะ จะให้มันเป๊ะเหมือนเดิมมันก็คงไม่เป๊ะแล้วล่ะนะครับนะก็ต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจนะ นี่นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะมาดูว่าบนใบนะครับนะ บนใบนี้ก็จะ เขาเรียกว่าตอกพระคาถานะครับอะไรไว้บ้างนะ นี่นะครับ เป็นมีดเล่มนี้นะครับก็นะส่วนตรงสันมีดก็จะเป็นสันปะหมอนะครับนะอย่างดีนะสันปะหมออย่างดีแล้วก็มาดูนะ มาดูนะครับว่า บนใบมีดนะครับ ด้านที่1ก็นะครับก็คือด้านหน้าเกี้ยวนะครับก็จะตอกอะไรไว้บ้างนะ ก็จะสังเกตได้ว่านะครับก็ ส่วนตรงหน้านาคนะครับจะตอกคำว่ามะอาอุนะมะอาอุก็คือนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในนะตัวอุขนาดใหญ่นะครับนะอุนี้ก็บ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนะ การตอกด้วยมือนะครับก็จะ เขาเรียกว่า มองตรงไหนอย่างไรก็บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาตินะ บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาตินะครับให้เห็นให้ชัดเจนนะ ส่วนบนตัวนาคนะครับนะที่ตัวนาคเองนี่ก็เป็น ตอกบท พระเจ้า16พระองค์เอาไว้ก็หมายความว่าที่ตอกอักขระนะครับเอาไว้ บนตัวนาคเนี่ยทั้งหมดก็คือ16ตัวไหนลองนับดูนะครับ1นะครับ2แล้วก็3แล้วก็4 5นะครับแล้วก็6 7 8 9นะครับ10 11 12นะครับนะ13 14 15 16นะครับนี่พอดีเลยนะ16ตัวนะครับ นะทีนี้ถ้าเราจะอ่านนะครับถ้าเราจะอ่านนะ เป็นอ่านว่านะครับนะ นะครับ นะมะนะอะนะครับนะนกนอะนะ แล้วก็นกนอะนะครับนะแล้วก็นะ นะมะนะอะนกนะกะกอนอะนะครับนะกอนอะแล้วก็นะ อะกะอังนี่นะครับนะก็เป็น บทพระคาถาก็คือพระเจ้า16พระองค์นะก็ถือว่าเป็น พุทธคุณนะครับถือว่า สูงสุดนะครับนะถ้าจะอ่านให้เข้าใจเวลาเราท่องเป็นบทพระคาถาก็อ่านเร็วๆหน่อยนะครับ นะนามานะอานกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ท่องนะครับนะให้ เขาเรียกว่าเวลาเราจะ นั่งสมาธิหรือเราจะสวดมนต์อย่างนี้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่า ใช้คำเหล่านี้นะครับนะบริกรรมนะ ส่วนบนหลังนาคนะครับส่วนบนหลังนาคจะเป็น เขาเรียกว่าตอกคำว่านะนะมะพะทะนะครับนะมะพะทะเอาไว้นี่นะ เรียกว่าเป็น ธาตุสี่นะเป็นธาตุสี่ธาตุสี่ก็หมายถึงว่าไปเสริมเติมนะครับนะให้เกิดความเข้มขังให้เกิดความแข็งแรงนะ มากขึ้นนะครับนะ ก็หมายความว่าถ้าเราไม่ว่าเราจะสวดบทไหน ก็แล้วแต่เราก็อย่าลืมนะครับนะ เติมอย่าลืมตอกคำว่านะมะพะทะเข้าไปด้วยนะครับจะเพิ่มความเข้มขังจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะไม่ว่าเราจะท่องบทไหนนะครับนะอย่างเช่นเราจะท่องนะโมพุทธายะ แล้วก็ต้องเติมท้ายคำว่านะมะพะทะนะครับนะ นะมะอาอุนะโมพุทธายะนาชาลิตินะอย่างนี้เป็นต้นเราก็เติมด้วยนะมะพะทะเข้าไปนะอันนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่ ดีที่สุดว่ากันง่ายของดีอยู่แล้วแต่พอเติมนะมะพะทะเข้าไปนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ส่วนตรงหางนาคนี่จะต่อคำว่าอรหังพุทโธนะ อรหังพุทโธนะครับข้างล่างแล้วก็จะมีพระปิตานะ แล้วก็เติมด้วยตัวอุตัวอุนี่คือปิดหัวท้ายเลยนะครับนะเรียกว่า ยากละนะครับยากเลยว่าใครจะมาทำอะไรนะครับ ใครคิดจะมาทำลายเนี่ยเรียกว่านะ ลำบากเลยทีเดียวนะครับนะก็จะทำให้เขาเผลอๆเปลี่ยนนะครับจากคิดร้ายกลายเป็นดีก็มีเยอะแยะมากมายนะ บทคาถาเหล่านี้นะครับนะบทคาถาบทนี้นะ ก็มาให้ท่านได้ชมนะครับนะ เป็นลายนะครับ ดอกจันนะเป็นมวลสารที่ยิ่งนานยิ่งโผล่ยิ่งนานยิ่ง ผุดนะครับให้มาให้เราได้เห็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้ทีนี้ก็มาดูในส่วนของอีกด้านหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งนี่ก็จะเป็นนะครับนะเป็นพระคาถาเรียกว่าเป็นพระคาถาอมโลกนะหรือเรียกว่านะโมพุทธายะนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทพระคาถาประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะของเรานี่แหละนะ นี่มาดูในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับนะตอกเอาไว้นะครับก็เรียกว่าเป็นบทอิติปิโสใหญ่นะครับนะทั้งบทเลยนะทั้งบทเลยที่ เอามารวบรวมนะครับเอามารวบรวมก็คือให้เอามาย่อนะ นะครับเอามาย่อนะคัด เฉพาะหัวกะทิเลยนะครับนะ มาลงไว้ในใบมีดเล่มนี้นะครับก็เป็นบทอิติปิโสทั้งหมดนั่นแหละนะแต่ว่า เราจะเห็นบนใบมีดนี้ก็เหลือเพียง2แถวเท่านั้นเองนะ อ่านว่านะครับนะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอินะครับนะ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะ แล้วก็ตอก บนใบมีดนี่นะครับเติมด้วยตัวอุนะครับนะตัวอุขนาดใหญ่นะ เราจะเห็นได้ว่านะครับนะ ธรรมชาติก็จะบอกชัดเจนว่าลักษณะอย่างนี้คือการตอกด้วยมือนะ เป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนนะที่สำคัญก็ ช่างสอนก็เป็นช่างที่ นอกจากที่จะเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือที่ดีนะครับนะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ นี่มาให้ท่านได้ดูนะครับนะ นี่แหละคือธรรมชาติถ้าคนดูเป็นก็จะเห็นธรรมชาตินะครับนะ ให้ท่านได้ดูนะครับเผื่อท่านไปเจอที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ การดูมีดก็คนดูเป็นเท่านั้นแหละถึงจะเห็นว่าใช่หรือไม่ใช่นะแต่คนดูไม่เป็นก็ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับนะ คนที่ใช่นี่เขาจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะ จึงมีคำกล่าวไว้ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองนะครับตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเต็มไปด้วยแต่โคลนตมนะ แต่ส่วนอีกคนเขามีสายตาที่แหลมคมเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆประมาณนี้นะ นี่นะครับก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้เลยนะ ทีนี้มาดูในส่วนของกันนะครับมาดูในส่วนของกันนี่นะ นะครับกันรัดก็ นี้ก็นะครับก็แปลกนะ ดูก็จะเหมือนทองเหลืองนะครับแต่เป็นทองเหลืองผสมเงินนะ แต่มองนะครับยิ่งเก็บนานยิ่งเงานะครับเงาวับจับตาเหมือนกับทองคำนี่นะ นี่ครับนะก็จะมี ทองเหลืองผสมกับเงินนะ กันนะครับถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆอย่างที่ผมได้เคยเรียนเอาไว้นะ นอกจากว่ากันนี่เป็นหรือเรียกว่าถ้วยง่ายๆนะครับนะเป็นจุดรองรับมวลสารสำคัญต่างๆเอาไว้ในนี้นะ เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นพวกแผ่นตะกรุดต่างๆนะครับหรือผงนะครับที่หลวงพ่อท่านได้บดแล้วก็ได้ทำเอาไว้นะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บจะต้องปิดด้วยคั่งนะครับนะจะต้องปิดด้วยคั่งนี่นะ คั่งก็เห็นรอยปิดนะครับนะแห้งแตะและก็แน่นปึ๊กเลยนะมีเล่มนี้นะ งดงามนะครับงดงามนะ พอ สุดท้ายเราก็มาดูในส่วนของ ด้ามอีกหน่อยหนึ่งนะ นะครับนะดูด้ามอีกหน่อยหนึ่งนี่นะครับก็เรียกว่า เป็นอะไรที่งดงามมากนะครับนะแต่มันจะงดงามสำหรับคนที่ดูเป็นนะคนที่ดูไม่เป็นก็จะเห็นไปด้วย โคลนตมทั้งแหละนะครับนะ ตมมันก็จะไม่มีอะไรที่น่าดูนะ แถมยังมีแต่ของสกปรกประมาณนี้นะครับนะอันนี้สำหรับคนที่ดูไม่เป็นนะแต่คนดูเป็นเนี่ยเขามองว่าเป็นดวงดาวนะ เป็นดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะครับนะเต็มไปด้วยดวงดาวนะ นี่ท่านลองดูนะครับปลายด้ามก็จะผ่านการใช้งานจริงมาเยอะนะใช้อะไรล่ะบางคนก็ถามนะครับนะ มีหลวงพ่อเดิมก็ไปนะครับไปเจอพวก พูดผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับไปทำน้ำมนต์นะไปฝนนะครับจุ่มน้ำลงไปนิดเดียวนะนิดเดียวก็เป็นน้ำมนต์เลยนะครับนะ จะเติมด้วยบทพระคาถาลงไปก็ได้นะครับถ้าเราจะไปไล่พูดผีปีศาจก็ท่องคำว่านะหะเนหะนะหะกะตุนาชาลิติอิมะอามิอุอุมาวาสวะหะนะ อย่างนี้เราก็เติมไปด้วยนำมาพระทะเข้าไปด้วยนะครับไม่ว่าเราจะท่องบทพระคาถาอะไรนะ เวลาผมท่องบทพระคาถาครูบาอาจารย์เนี่ยก็ขนหัวผมนี่ก็จะลุกสู้เลยนะครับนะ ผมเองเนี่ยก็ รู้สึกว่า ก็แปลกนะครับก็เป็นที่แปลกนะเรียกว่านะผมท่องไม่ได้นะครับผมท่องไม่ได้นะพอท่องปั๊บเนี่ยก็จะ มีอาการเหล่านี้ก็คือ สัมผัสขึ้นมาเลยนะครับนะนี่ก็โดยเฉพาะที่ผมได้ท่องนะครับให้ท่านได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะ ถ้าเราจะไปใช้ในเรื่องของการไล่ผีนะครับนะ หรือว่าพูดผีปีศาจก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดว่าไปในสถานที่ต่างๆนะถ้าเรายังไม่เชื่อมั่นว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีสิ่งพวก อัปมงคลนะครับนะพวกวิญญาณร้ายนะสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นก็สามารถที่จะ ท่องบทพระคาถาบทนี้เอาไว้ได้นะครับนะไว้ได้เลยนะครับคนสมัยก่อนหรือว่า เขาจะใช้บทพระคาถาบทนี้นะครับนะ ท่องใส่พวก หวายนะครับสามารถที่จะเคี่ยนตีพวก พูดผีปีศาจหรือว่าพวกเปรตอะไรต่างๆพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนะเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามา25กับ59วินาทีนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหรือว่าท่านเก่าๆที่เคยติดตามรับชมกันมานะครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะมาเป็นแฟนคลับกันนะครับนะ ที่สำคัญก็นะครับอย่าลืมนะครับมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะก็คือบารมีของหลวงพ่อเดิมให้เป็นที่รู้จักของผู้คนนี่เรียกว่า นานนะครับตราบนานนะครับโดยเพราะในคนยุคหลังๆรุ่นหลังๆพวกเราไปนะก็ ที่ผมทำคลิปไว้ทำวิดีโอไว้ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับนะสำหรับท่านที่สนใจเข้ามาติดตามเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับนะเพียงแต่เรียนรู้แล้วเนี่ยนะ มันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็โทรเข้ามานะครับถามกันได้นะที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะ ในทุกๆคำถาม นะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอเจาะกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ